สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เจอกับพี่แป้งอีกแล้ว ก็คือวันนี้เราก็จะอยู่ในแวดวงของ Roblox เช่นเคย แน่นอนว่าน้องๆหลายๆคนที่เล่น Roblox อาจจะไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว Roblox อ่ะมีกฎนะ น้องๆรู้หรือเปล่าว่ากฎของ Roblox มีกี่ข้อ พี่แป้งก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้ว Roblox เนี่ยมีกฎทั้งหมด 30 ข้อ และตัวน้องๆเองอ่ะเคยทำผิดกฎหรือเปล่า แต่ตัวพี่ว่าพี่น่าจะยังไม่เคยทำผิดกฎนะหรือเปล่าวะจริงๆแล้วกฎเนี่ยปรับปรุงฉบับล่าสุดเลยก็คือวันที่ 15 มีนา 2565 จะมาอธิบายคร่าวๆอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะคะ ตัว Roblox เองอ่ะมีทั้งหมด 4 หัวข้อใหญ่ก็คือ 1. เรื่องความปลอดภัย เรื่องที่ 2 ความสุภาพและความเคารพ ข้อที่ 3 ความเป็นธรรมและความโปร่งใส ข้อที่ 4 ความปลอดภัยและเป็นความส่วนตัว ส่วนมากที่เราเจอเหมือนที่พี่แป้งยกตัวอย่างไปเรื่องของ thaikid จริงๆแล้ว thaikid เนี่ยผิดกฎเยอะนะแล้วก็หลายข้อมากเลยจริงๆ พี่แป้งจะเริ่มหัวข้อแรกเลย ความปลอดภัยของเขาเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ทำแน่นอนก็คือ 1. การทำอันตรายต่อเด็กก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเกมเกมนี้เด็กอะเล่นเยอะ มันก็จะมีเหมือนพฤติกรรมบางคนที่พยายามแบบผูกมิตรกับเด็ก เป็นผู้ใหญ่มาผูกมิตรกับเด็กอะไรเงี้ย เพื่อหลอกใช้เด็กเอารัดเอาเปรียบ หรือการล่วงละเมิดทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านใดด้านหนึ่ง มันมีข่าวนะคะน้องๆ แต่เดี๋ยวพี่แป้งจะมาเล่าให้ฟัง แต่ไม่ใช่ EP นี้แน่นอน อาจจะเป็น EP หน้าก็รอติดตาม 2. การคุกคามของความรุนแรง ก็คือ Roblox เนี่ยจะไม่อนุญาตให้เราแบบข่มขู่ผู้เล่น 3. การแกล้งหรือการล่วงละเมิด แล้วก็ 4. การฆ่าตัวตายและการทำร้ายตนเอง หลายๆคนน่ะเขาก็จะแบบมองเรื่องแบบนี้เหมือนเรื่องคำว่าเบียว สนับสนุนให้คนที่แบบเหมือนเราเห็นแล้วแบบถ้ามันเบียวมากก็ไปตายสิอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ได้เว้ยแกอย่างนั้นมันไม่ได้ ข้อที่ 5 เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของเพศ ไม่ว่าจะเป็นภาพโป๊เปลือย หรือคุณจะเดินล่อนจ้อนไม่ใส่เสื้อผ้า มันก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ข้อที่ 6 ก็คือความรุนแรงแล้วก็คราบเลือด คือจริงๆอ่ะใน Roblox บาง map เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนประมาณว่ามีอาวุธ มีเหมือนเลือดสาดกันบ้าง มีความรุนแรงมาก แต่แบบว่ามันก็จะไม่ได้รุนแรงเกินความพอดีของตัวที่เขากำหนดมา เข้าใจไหมคะน้องๆ แล้วก็จะเป็นเรื่องข้อ 7 เนื้อหาของการก่อการร้ายหรือการที่แบบมีความรุนแรงสุดโต่งเลย เนี่ยที่สำคัญการแสดงภาพสโลแกนรูปธงชาติ ตัว Roblox เองเนี่ยก็จะไม่ให้สนับสนุนว่าแบบเอาเรื่องแบบนี้มาล้อเล่นกันในเกม เรื่องที่ 8 ก็คือจริงๆแล้วเรื่องนี้มีทุกเกม ไม่ว่าจะเป็นชีวิตจริง มันก็มีคือกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย ถ้าง่ายๆก็จะเป็นอะไรที่จริงๆแล้วมันผิดกฎหมาย หรือมันไม่เหมาะที่จะเข้ามาอยู่ในเกมอ่ะคุณห้ามทำและก็ 9 นะคะ กิจกรรมอันตราย จากทางกายภาพในโลกของความจริง ก็คือเหมือน feel ประมาณว่าอะไรที่มันดูอันตรายในโลกของเราเนี่ยเขาจะไม่อยากให้มันมาอยู่ในเนี้ย หัวข้อที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของความพลเมือง ความเคารพซึ่งกันและกัน มันจะเป็นหัวข้อที่พี่แป้งว่ามันสำคัญ ข้อ 10 นะคะ การเลือกปฏิบัติหรือการล้อเลียนคำพูดแสดงความเกลียดชัง หรือง่ายๆก็คือ toxic ถ้าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง toxic หมดเลยเว้ยในหัวข้อเนี้ย ถ้าพี่แป้งยกตัวอย่างเช่นแบบเชื้อชาติเผ่าพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย สมมติจริงๆตัวเขาเหยียดเรา thaikid เนี่ยคือเขาผิดเหมือนกันนะ thaikid บางคนอาจจะทำตัวที่ไม่เหมาะสม แต่ก็แบบว่าตัวเขามาล้อเรามันก็แบบไม่ใช่เรื่องที่ดีเหมือนกัน หรือคนที่พิการไม่ว่าจะทางจิตใจหรือร่างกาย เนี่ยที่พี่แป้งเห็นเลย ใช้ตัวละคร อวตารที่ขาด้วน คนก็จะไปล้อว่าเป็นไรวะขาด้วนขาพิการเหรอขาพิการขาด้วนไอ้ขาด้วนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยเนี่ยคุณกำลังล้อเลียน ข้อที่ 11 ก็คือ แน่นอนเพิ่งพูดไป คือเรื่องของการออกเดทหรือ online dating จริงๆแล้วอย่าว่าแต่ว่าคนไทยที่ทำต่างประเทศก็ทำเยอะมากค่ะทุกคน จริงๆ ขนาดคำพูดบางคำที่แบบของต่างประเทศอะถ้าบ้านเราเขาจะพูดแบบ อุ๊ยที่รักมาแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ต่างประเทศเขาจะแบบ Hi babe อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบเวลาเขาพูดเขาก็จะแบบ Hi baby Hi babe อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จริงๆ มันก็คือเรื่องมันก็ผิดกฎของทาง Roblox เขาอยู่แล้วเนาะข้อ 11 นะคะจำไว้นะน้องๆ มีใครทำหรือเปล่า ข้อที่ 12 เราเจอแน่นอน คือการใช้คำหยาบคาย จริงๆ แล้วตัว Roblox อ่ะเขาก็จะแบบมีเหมือน feel เซนเซอร์ที่แบบสมมุติถ้าใครพิมพ์คำที่มันแย่ๆออกมา ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนตัวเขาเรียกอะไรนะ ตัวสี่เหลี่ยมอ่ะ ข้อที่ 13 ก็เป็นเรื่องของการขู่กรรโชกแบล็กเมย์ ก็เหมือนแบบประมาณว่าเราไม่อนุญาตที่จะให้แบบมีการขูดรีดไถหรือแบล็กเมย์กัน หรือเรื่องการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ข้อที่ 14 เนื้อหาทางการเมือง แบบอะไรที่แบบเกี่ยวกับการเมืองต่างๆ แต่บางทีพี่ก็ยังเห็นคนที่แบบเอาหน้าลุงตู่มาใส่เป็นเสื้ออยู่เนาะอะไรอย่างเงี้ยหรือพิมพ์ว่าแบบ
ผมนะลุงตู่บ้าฮะ
คือต่างประเทศเขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้เพราะเขาอาจจะไม่ได้มองว่าไอ้คนนี้ 15เรามาครึ่งทางแล้วน้องๆ ก็คือจะไม่ให้นำเสนอเรื่องของเหตุการณ์ที่เป็นโศกนาฏกรรม ข้อที่ 16 คำพูดหรือพฤติกรรมนอกแพลตฟอร์มที่เป็นอันตราย ข้อที่ 17 ก็คือจะเป็นเรื่องของการที่จะไม่ให้ใช้เสียงรบกวน เหมือนบางคนอะสังเกตไหมมันจะมี map ไทยอยู่ map หนึ่งที่สามารถเปิดไมค์ได้ ก็เราเข้าไปดูปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็มีคนหนึ่งเว้ยเดินเข้ามาหาพี่ แล้วก็กดเปิดไมค์แล้วเขาก็เปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้แบบดังมากแล้วพอเราเดินหนีเขาก็ยังแบบวิ่งมาเปิดตามแล้วบางทีก็มาตะโกนใส่ไมค์แบบ พ่อมึง พ่อมึง แม่มึง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเฮ้ยอะไรวะ คือตัวเขารู้ไหมว่าแบบสิ่งที่เขาทำอ่ะเฮ้ยมันผิดกฎอยู่นะ พี่ก็ว่าต้องมีคนเจอแบบพี่แหละ ถ้าใครเคยเจอก็คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะ ข้อที่ 18 การใช้พนักงาน Roblox หรือบริษัทในเครือในทางที่ผิด แล้วก็หัวข้อต่อไปก็คือความเป็นธรรมและความโปร่งใส ก็คือข้อ 19 คือการหลอกลวง คือเขาจะไม่อนุญาตให้ใช้แผนการหลอกลวง บนเกม Roblox ของเขา เหมือนหลอกว่ากดลิงก์นี้สิ ลิงก์เนี้ยได้ Robux ฟรี กดเข้าไปปึ้งโดนแฮ็ก มันมีจริงๆนะ การขายทรัพย์สิน Roblox ด้วยเงินจริงนอกแพลตฟอร์ม ซึ่งพี่จะบอกเลยว่าการขายทรัพย์สิน Roblox ด้วยเงินจริงนอกแพลตฟอร์ม มีทั้งโลก <laughs> ในกลุ่มเนี่ยประเทศไทยเนี่ย ขายกันเก่ง ขายตัวละครกันเก่ง หรือเรื่องของการสแปม สแปมก็คือเหมือนสมมติเราเข้าไปใน map แบบหนึ่งเนี่ย มันส่งข้อความซ้ำๆควาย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 พิมพ์ข้อความซ้ำๆจนแบบมันคือสแปมอะค่ะน้องๆ เอาง่ายๆบ้านพี่ก็เรียกกวนส้นตีนนะอย่างเงี้ย เอาจริงๆนะ 21 การโกงหรือหาผลประโยชน์ ก็คือเขาไม่อนุญาตให้เราใช้ช่องโหว่เพื่อหาข้อได้เปรียบที่ไม่เป็นธรรมทุกบนแพลตฟอร์มของ Roblox ข้อที่ 2 คือการแอบอ้างบุคคลอื่นหรือการบิดเบือน เหมือนแอบอ้างว่าเนี่ยเราเป็นพนักงานที่อยู่บริษัท Roblox อุ้ยมีขายเนี่ย gift card Roblox ลด 50%เนี่ยเราเป็นคนในบริษัทนะมาซื้อกับเราสิ พอคนซื้อปั๊บมันโกง นี่คือการแอบอ้างเป็นพนักงานบริษัทของ Roblox ข้อที่ 23 คือการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา มันมีข่าวนี้ออกมาค่ะ มีคนเอารูปของคิมคาร์เดเชียนมาใช้เป็น map ใน Roblox ซึ่งเป็นหน้าคิมคาร์เดเชียนเนี่ยกำลังร้องไห้เลย คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณกำลังละเมิดสิทธิของเขาโดยการที่คุณเอารูปของเขาอะมาใช้โดยที่คุณอะไม่ได้รับอนุญาต และคิมคาร์เดเชียนก็จะฟ้อง Roblox อันนี้พี่แป้งเล่าข่าวเลยนะ จริงๆแล้วตัวคิมคาร์เดเชียนอะเขาจะมีคลิปหลุดของนางอะมานานและสักประมาณ 10 กว่าปีแล้ว แล้วเหมือนเอามาล้อเลียนว่าเหมือนคิมคาร์เดเชียนร้องไห้ แล้วเป็นแบบนั้นมีรูปคิมคาร์เดเชียนแล้วพูดว่าฉันจะเอาคลิปหลุดของคิมคาร์เดเชียนเนี่ยมาเผยแพร่ เอาและคิมคาร์เดเชียนก็เลย ฉันจะฟ้องเธอ Roblox ตัว Roblox เองก็ต้องจัดการที่จะต้องลบ map นี้เว้ย การแข่งขันหรือการชิงโชค คือไม่อนุญาตให้มีการชิงโชค หรือการเล่นเกมที่เหมือนเสนอ Robux เป็นรางวัล ข้อที่ 25 ก็คือ สมมุติถ้าคุณเนี่ยสร้างตัวขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นใน map หรือตัวโปรไฟล์ ห้ามคุณแปะลิงก์ สมมติมีคนพิมพ์ว่า Hi ฉันชื่อนี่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  แล้วก็แปะลิงก์ว่าฉันน่ะมี Facebook อันนี้กดเข้าไปใน Facebook เนี้ยไม่ได้ ข้อที่ 16 คือการโฆษณา คือจริงๆ คุณสามารถวางโฆษณาได้แบบภาพนิ่งหรือวิดีโอหรืออัปโหลดจากโฆษณาตรง แต่ก็ต้องอยู่ในพิจารณาวินิจฉัยของตัว Roblox ด้วย ต่อไปจะเป็นหัวข้อสุดท้ายนะคะ เรามาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้ว ก็คือเรื่องของความปลอดภัยและความส่วนตัว 27 การเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต มันค่อนข้างสำคัญนะ ถึงจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่แบบอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไม่เจอกับตัวเองเราก็คงไม่เข้าใจ การแบ่งปันข้อมูลส่วนตัว ไม่อนุญาตให้คุณอะแบ่งปันข้อมูลส่วนตัว เช่น เหมือนพิมพ์ไปว่าจริงๆแล้วอะตัวเราชื่อแป้งชม หรือชื่อจริงชื่อตึ๊ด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 คือเขาไม่อนุญาตให้เราอะพิมพ์อะไรที่มันเหมือนแบบมีแนวโน้มที่จะเป็นเรื่องส่วนตัวของเราอะไรอย่างนี้นะคะ ข้อที่ 29 ก็คือ ไม่อนุญาตให้ใช้ Roblox ไปในทางที่ผิดอะข้อสุดท้ายมาถึงแล้วเว้ยคือ Roblox Economy คือตัวจริงๆแล้ว Roblox เขาจะมีการรักษาระบบเรื่องของ Robux ก็คือเขาจะใช้ Robux ในการที่เหมือนแบบแลกเหรียญจากเงินจริงมาเป็นเงินเขาก็คือ Robux เขาจะไม่อนุญาตให้ซื้อ แป้งไม่แน่ใจนะว่ามันผิดกฎไหม พวกร้านที่ให้เติม Robux ที่มันราคาอาจจะต่ำกว่าเติมเอง อะไรอย่างเงี้ย คือใช้บริการบุคคลที่ 3 เพื่อขายแลกเปลี่ยนหรือแจก Robux หรือส่งเสริมการขายที่ไม่ถูกต้องอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ จบไปแล้วค่ะ 30 ข้อ พยายามจะพูดให้เข้าใจได้มากที่สุด แต่ตัวพี่แป้งเองบางอัน พี่แป้งก็รู้สึกว่ามันก็ยากไป พี่แป้งก็ไม่ค่อย get ถ้าหากผิดพลาดประการใดพี่แป้งก็ขออภัยด้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จริง ๆ ก็ได้ว่าจริง ๆ แล้วตัว Roblox เขามีกฎเยอะมาก บางคนอาจจะเคยทำผิดกฎโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวก็ได้ แต่วันนี้พอฟังพี่แป้งแล้ว น้องๆคนไหนเคยทำผิดกฎไหมก็พิมพ์มาได้นะ จริงๆ เราเจอบ่อยมาก หัวข้อที่แป้งรู้สึกว่าพี่แป้งเห็นบ่อยที่สุด จะเป็นหัวข้อนี้ที่เป็นพวกเกี่ยวกับ toxic ล้อเลียนความเกลียดชัง แล้วก็เป็นเรื่องนี้เลยค่ะ เรื่องการออกเดท online dating หรือคำหยาบคาย ขู่กรรโชกเพราะพี่ก็เห็นมากับตาเหมือนกันแบบมาหนึ่งหนึ่งกับกูไม่ล่ะอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่แป้งบอกเอาจริงๆ thaikid เนี่ยมีหมดเลยเนี่ยผิดกฎหมดเลย ก็คือใครที่เคยทำผิดนะคะ ก็อย่าทำผิดซ้ำส่วนใครไม่เคยทำผิดเลยก็ถือว่าน้องๆทำตัวน่ารักกับการเล่นเกม เล่นเกมให้สนุกค่ะอย่าให้เกมมาเล่นเรา แล้วก็อย่าทำตัวไม่ดีกับคนอื่นเนอะเล่นให้สนุกกันดีกว่า ถ้าวันนี้พี่แป้งพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยอย่างที่บอก ก็คลิปหน้านะคะ พี่แป้งจะมาพูดเรื่องอะไร ก็รอติดตามกันเลยนะคะ วันนี้พี่แป้งก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้กลับไปฟังให้ดีๆว่า 30 ข้อมีอะไรบ้าง อยากให้พี่แป้งนะคะ พูดหัวข้ออะไรหรือเอาข่าวมาอะไรมาเล่าให้ฟังอีก ก็ติดตามกันได้นะคะ คอมเมนต์บอกพี่แป้งก็ได้ค่ะ ว่าอยากให้พี่แป้งมาพูดเรื่องไหนนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย